สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การของเซ็ตเช้านี้ก็เป็นแนวโน้มบวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุด หกแปด จุดนะครับ อยู่ที่บวกขึ้นมา บวกขึ้นมา ห้าจุดสี่แปด จุดนะครับ เซ็ตก็ยังคง แกว่งตัวแคบๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเทส หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ราคา เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็บวกอยู่ สองจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ไซด์เวย์บวกขึ้นมา ส่วนราคาทองคำ ราคาน้ำมันต่างๆ ก็เป็นสีแดง ราคา ค่าเงินบาทก็เป็นแดงนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway down นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับความสำคัญของ Most Active Volume กันนะครับ เรายังคงนะครับจับตามองการ ความสำคัญในการที่นักลงทุน ให้นะครับ Volume ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวบวกขึ้นมา หมายว่าจะเป็นตัวนิยมในตอนนั้นในตอนนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่านักลงทุนนะครับยังคงให้ความสำคัญในหุ้นนะครับ หุ้นก็จะดีดกลับขึ้นมา ยกตัวอย่างตัว NEX แล้วก็ตัวสบายนะครับ ซึ่ง NEX กับสบายนี่ เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่า หุ้นนั้นร่วงลงไปนะครับ ก็ย่อลงไปนะครับ ก็จากหลายสาเหตุนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะครับ เป็น เป็น dressing หรือเป็น เป็น force sell นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับจังหวะถ้าเรายังคงยึดมั่นคือปกติ เราจะต้องยึดมั่นกับ volume นะครับ เพราะว่า volume คือพระเจ้านะครับ volume คือพระเจ้าก็คือถ้านักลงทุนยังคงนิยมเอา volume เข้าตัวใด ตัวนั้นยังคงจะต้องมี หน้าตามาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของ Most Active Volume นะครับ เมื่อยังคงมี volume แสดงว่านักลงทุนยังคงนิยมเข้าช้อนหรือเข้าซื้อ หรือเข้าขายกันนะครับ เพราะนั้นก็เราก็รายงานจากตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับห้าหุ้น ที่ Most Active Volume ยังคงได้รับความนิยมอันดับหนึ่งก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี วันนี้ไม่บวกไม่ลบเมื่อสักครู่ก็ลบลงไปนะครับ ดิ่งลงไปนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับ ราคาลบลงมาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดู Bid Offer ก็จะเห็นว่า ยังมีโอกาสที่จะลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เพราะว่าต่ำสุดแต่ตอนนี้ราคาก็ ดูเหมือนว่าจะมีแรงต้านกลับขึ้นไปนะครับ มีแรงซื้อมี volume ทางฝั่ง bid นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับ ส่วนฝั่ง หนึ่งจุดเจ็ดสอง นั้นก็มี หกสิบแปด ล้านนะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคาจะไปทางฝั่ง ทางฝั่งที่มีราคาน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ยังมั่นใจว่า ที ที บี จะปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดสอง ขึ้นไปนะครับ ยังคงมั่นใจว่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ พี ที ที บี นั้นก็ลบอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ศูนย์ อ่าไม่ใช่ลบนะครับ คือไม่บวกไม่ลบนะครับ สำหรับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดห้าแปด เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ เส้นสองร้อยวันก็คือราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง ซึ่งปัจจุบันราคาก็ขึ้นมาแตะที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ ก็คือราคายังคงเสมอตัวนะครับ แต่ว่าดูจากแนวโน้มการแบ่งเทรนของ ราคาของ Bollinger Band แล้วก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แสดงว่าราคายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR Parabolic SAR นะครับ จุดไข่ปลา สาม จุดอยู่ด้านล่าง ยืนยันว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีแนวต้านสำคัญก็คือเส้นสองร้อยวันคือราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ นั้นวันนี้ถ้าสามารถยืนเหนือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ได้ ราคาในวันถัดไปก็จะพุ่งขึ้นไป ทดสอบเส้น linear regression ด้านบนสุดคือราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ ขึ้นไปหรือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ยังคงทำกำไรนะครับ เห็นได้จากนะครับ volume วันนี้เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ volume นะครับเข้ามาเพียง สองร้อยสามสิบ สามสิบสี่ volume นะครับ หรือ สองร้อยสามสิบสี่ million นั่นเองนะครับ ถือว่ามากที่สุดนะครับใน volume ที่เข้ามาเช้านี้นะครับ ถัดมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway แล้วก็ ยืนเหนือฝั่งเส้น zero นะครับ คือพยายามที่จะพุ่งกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero ตอนนี้ยืนเหนือเส้นสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณอันเหมาะและอันดีนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ไปด้านข้างนะครับ ยังไม่บอกว่าชี้ขึ้นชี้ลงแต่ราคานั้นไปด้านข้าง แสดงว่ายังคงมีแรงซื้อนะครับ เช่นเดียวกันกับ โอ บี วี sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นจาก indicator สองใน สาม ราคายังคงยืนยันไปด้านข้าง เพราะฉะนั้น แน่นอนราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้าง หรือยืนเหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ ถัดมานะครับ ตัว NEX หรือ next นะครับ next หลังจากที่ร่วงลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเคยตรวจสอบราคาของเขาต่ำไปกว่า สอง บาทนะครับ ตอนนี้ราคากลับดีดขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ บาท หรือราคาบวกไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์นั่นเอง สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เคยลงไปต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า คือมันจะขึ้นลงอย่างเร็วหุ้นขนาดเล็กนะครับ ถ้าเขายังคงได้รับความนิยมอยู่ใน most active volume นะครับเพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องดีดกลับขึ้นไปครับ แสดงว่า เขามีนักลงทุนที่ยังคงเก็งกำไรตัวนี้อยู่นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ สาม สามบาท สี่ บาทขึ้นไปนะครับสำหรับ next นะครับ ถ้าเกิดท่านนักลงทุนมองการไกลแล้วก็อดทนได้นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป ดูจาก bid offer ตอนนี้ก็คือว่า bid จะพังคือคือราคาจะไปทางฝั่งราคาต่ำนะครับ ตอนนี้ฝั่งราคาต่ำก็มาทาง offer นะครับมาที่ สองจุดหนึ่งหก นะครับ โอกาสทะลุ สองจุดหนึ่งสี่ ก็มีสูง เพราะว่า สองจุดหนึ่งสี่ มี offer อยู่เพียงล้านเก้านะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไป ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับ กราฟราคาก็ค่อยๆ rebound หรือ turnaround ขึ้นมานะครับ แม้ว่า volume นั้นเข้ามาเล็กน้อยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกสี่ million นะครับ แต่เห็นจากจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น zero ราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นไป ยืนเหนือเส้น Signal ไอเส้น zero นั่นเองนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าอยู่เพียงอยู่ในลำดับต่ำก็คือจะพุ่งเกินเส้น สามสิบ ขึ้นไป โอ บี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับกำลัง sideway กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเป็นนักลงทุนจริงๆ จะต้องเก็งกำไรได้ว่าราคาจะดีกลับขึ้นไปที่ สามถึงสี่ บาทได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านนักลงทุนต้อง ใช้ ความรู้สึกแล้วก็สติส่วนตัวนะครับ ว่าโอกาสจะดีกลับขึ้นไปนั้น แล้วทำกำไรกับนักลงทุนนั้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าทางแอดมินก็ยังคงบอกว่าได้นะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway กลับขึ้นไป แต่ว่า ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ตัวนี้ทำกำไรท่านต้องขายนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันราคาร่วงลงมาตามเซ็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดีท่านก็ต้องขายไว้ก่อน เพราะว่า next อันตราย ถ้าหุ้นตัวไหนอันตรายเราต้องรีบขายเมื่อเราได้กำไรนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาตัวนี้ด้วยนะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ ก็คือสบาย สบายวันนี้ก็ราคาก็คงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะดีดกลับขึ้นไปต่อนะครับ สบาย สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ลบไปอีก ลบไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี Yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี Earning per share ติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เพราะนั้นกราฟก็คือยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคายังคงต้อง sideway ไปด้านข้าง ยืนยันจาก indicator ตัวอื่นบอกว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเลือกข้างนะครับ เพราะว่า Bollinger Band นั้น บีบเข้ามาหากัน บ่งบอกให้ราคาเลือกข้างตอนนี้เลือกข้างเป็นขาลงนะครับ ราคายังคง sideway down ลงมานะครับ แต่แต่แต่ใกล้ๆจะดีดกลับขึ้นไปที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าโอกาสที่จะดีดกลับฟื้นคืนขึ้นไปนั้นก็มีสูงสลับสบายครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาลงต่ำเราต้องช้อนนะครับ อันนี้คือกลยุทธ์นะครับ ช้อนถ้าราคาต่ำช้อน ถ้าราคาสูงขึ้นไปทำกำไรต้องขายนะครับ ก็คือ มันจะเป็นจังหวะให้ทำกำไรอยู่นะครับ แต่จะมีจังหวะให้มาทำกำไร ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับตัวสบาย เพราะว่าเขาไม่หลุดออกจาก most active volume นะครับความสำคัญของเขาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่ยังคงมี volume เข้านะครับที่ เก้าสิบสองจุดแปดเจ็ด million นะครับ volume ยังคงเข้าและหล่อเลี้ยงเขาอยู่นะครับ เอาวันนี้มีหุ้นหลายตัวที่ที่โดนขายทิ้งออกไปนะครับ ก็ยกตัวอย่าง ปิ้นนะครับ ปิ้นนะครับก็ โดนเทขายนะครับปิ้นนะครับ เราจะทำพิมพ์ให้ดูนะครับ ปิ้นนะครับ P R N C นะครับ Print ราคาร่วงลงไปนะครับ Print นะครับ เนื่องจากว่า ผู้บริหารโดนกลต ปรับหรือว่าตรวจสอบหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ราคาก็ร่วงโดยที่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ดูจังหวะมันพอจะได้ราคาหรือเปล่า แต่ตัวนี้ก็คือว่าเหมือนมีผู้บริหารโกงโกงก็คือว่ามีข่าวว่า มีการปั่นหุ้นนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจเห็นราคาใช่ไหมครับว่า ราคาย่อลงไปแล้วพุ่งขึ้น ย่อลงไปแล้วพุ่งขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณของการปั่นหุ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังเพื่อสะกิดเตือน สะกิดเตือนใจของท่านให้เห็นว่า ถ้านักลงทุนไม่ให้ความนิยมจะไม่เห็นในหน้าของ Most Active Volume นะครับ หน้า Most Active Volume นี่จะเป็นหน้าเฉพาะนักลงทุนให้ความสนใจให้ความสำคัญ ยังคงนิยมนะครับ ราคาก็เลยยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสบายตอนนี้ก็ราคาก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาก็ยังคง เข้าเก็งกำไรได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญในการที่มอง Most Active Volume ทั้งนักทุนต้องพิจารณาหน่อยนิดหนึ่งนะครับว่ามันยังคงมีราคาให้เราได้สนใจมันนะครับ ถัดมานะครับ EMC นะครับ ตัวนี้ก็ติด cash balance EMC นะครับ ก็จะไม่พูดมากอะไร เพราะว่าราคามันเป็นราคาเล็กๆ ซึ่งอ่าคือมันยากที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ นอกจากจะ match กันจริงๆ ก็จะเป็นคล้ายๆหุ้นที่แบบว่าตกลงกัน สอง ฝ่ายว่าฝ่ายซื้อกับฝ่ายขายนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะขายให้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ต้องตั้งราคาให้ match กันนะครับ ก็ไปเตรียมกันอะไรประมาณนี้ก็มันก็เป็นหุ้นที่มันจะต้องอ่าเป็นคล้ายๆหุ้นที่อ่าแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าบูลลี่เขานะครับ เพราะนั้นหุ้นหุ้นเล็ก ๆ แบบนี้เราก็ดูมันผ่านไปแล้วกันนะครับเราอย่าไปอันนั้นมากมายนะครับ เพราะว่าเขาจะต้อง match กันจริงๆนะครับ เราก็ต้องมีฝีมือกันจริงๆนะครับ ถึงจะเข้าเล่นหุ้นขนาดเล็กขนาดนี้ได้นะครับ ก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับ เราไม่ได้เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นมาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ VGI นะครับ VGI ก็เคยย่อลงไปนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสลงต่อหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปดูกราฟกัน แต่ตอนนี้เขาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด บาทนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบหก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็น มี earning per share ติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไอ้ ศูนย์จุดสามหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับกราฟของเขาวันนี้ก็เหมือนจะ rebound ขึ้นมานะครับ ดูสัญญาณของเขาเลยนะครับเขาราคาก็ดีดกลับขึ้นมา กำลังพยายามยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบโค้งเข้ามานะครับ จะเป็นตัวบังคับให้ราคาเลือกข้าง ถ้าเขาเลือกข้างอยู่ฝั่งขาขึ้น เขาก็จะยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นั่นเอง ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัว VGI นี่มีโอกาสที่กลับฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD หรือ MACD นะครับกำลัง sideway กลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณกลับขึ้นไป แล้วก็สัญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือ Parabolic SAR นะครับ จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ RSI ยังคง sideway ไปด้านข้างถึง sideway up OBV ก็เช่นเดียวกัน sideway ถึง sideway up ไปด้านข้าง เพียงแต่ว่าวนวันนี้volume ไม่เข้านั่นเองนะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง million นะครับ แต่ว่าไม่เข้าก็ยังคงมีอันดับ ห้า นะครับ ก็ถือว่านักลงทุนยังให้ความใส่ใจให้ความสนใจในหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะนั้นยังคงทิ้งไม่ได้นะครับ คือหุ้นอะไรก็ตามที่เข้ามาใน most active volume ใน ห้า อันดับแรกนี้ ถ้าราคาย่อไปในวันแรก อย่างเช่น AOT นะครับ ยกตัวอย่าง AOT ให้ดูนะครับ แต่ AOT นี้ก็ AOT นี้ขนาด AOT Most Active Volume ยังไม่ให้ความสำคัญนะครับ แต่เราจะให้ดูความสำคัญของ AOT นะครับ ว่านะครับ ถ้ามันย่อลงเป็นแรงวันถัดมามันจะกลับขึ้นมาแรง เห็นไหมครับ มันจะต้องกลับขึ้นมาปิดกรอบปิด ปิดตัวที่มันลงไปต่ำให้ได้นะครับ เพราะว่ามันมี volume นะครับ แต่ว่า volume วันนี้ดันเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดห้า มันเลยไม่เข้า มันเลยไม่เข้าเกณฑ์ most active volume นะครับ เมื่อวานเราเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็บอกว่า ราคา AOT ต้องเข้าช้อนนะครับ อีก channel อีก channel ที่วิเคราะห์ไปก็บอกว่า AOT ต้องเข้าช้อน หรือซื้อ A หรือซื้อ ATO เอาไว้ช่วงเช้า เพราะว่ามันจะดีดกลับขึ้นไป แล้วเราก็ขายทำกำไรซะ คือคือเราต้องขายทำกำไรเมื่อได้กำไรนะครับสำหรับ AOT อันนี้ก็ ก็ก็มาเล่าให้ท่านสติสกิดสะเตือนใจท่านให้ฟังสะกิดใจให้ท่านให้ฟังว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาอยู่ๆแล้วมันร่วงลงไปแรง ท่านต้อง ช้อนซื้อในวันถัดไป ถ้ามียัง volume มันเยอะนะครับ ถ้า volume ยังคงเข้านะครับสำคัญก็คือ volume นะครับ volume ผิดปกติครับ ราคาร่วงแรงแต่ volume ขึ้นมา แสดงว่ามีเจ้าเข้าช้อนซื้อเอาไว้ และเตรียมจะทำกำไรในวันถัดมา อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆ คือเราจะต้องรู้โดยส่วนตัวโดยโดยโดย โดยอัตโนมัตินะครับ ว่าหุ้นแต่ละตัวมีความเคลื่อนไหวยังไงในตลาด ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็หวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะ ลองดู คือ ท่านก็ต้องกระจายสายตาของท่านออกไปดูแต่ละหุ้นแต่ละตัวนะครับว่า มีข่าวมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ถ้าข่าวเป็นอดีที่จะจ้องทำกำไรได้ เราก็เข้าไปทำกำไร แต่ถ้ามันยิ่งเข้ามาใน most active volume อย่างตัว next ได้ก็ ก็ยังคงต้องทำกำไรถัดไปนะครับ ก็ทำกำไรต่อไป แล้วถ้าวันต่อไปมันยังคงมีอยู่ใน ห้า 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 most active volume คือ top ห้าอยู่แล้ว แสดงว่าราคามันยังคงจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงต่อนะครับ ในวันถัดไปราคาจะย่อตัว ในวันถัดไปราคาจะพุ่งขึ้น ท่านก็ลองจับจังหวะและเข้าเก็งกำไรในแต่ละจังหวะของมันเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับ เราก็ มาเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็ นำไป ใช้วางกลยุทธ์นะครับ หวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเราก็ นำมาให้ท่านได้ได้ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วเราก็ สแกนไว้ให้เรียบร้อยในวันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าหุ้นขนาดเล็กตัวใดที่มันจะดีดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับ หลังจากที่มันร่วงไป พันสองร้อย แล้วมันต้องดีดกลับขึ้นมาตามจังหวะการเคลื่อนที่ขึ้นมาเสร็จแล้วราคามันยังไม่จบนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับการลงยังคงจะมีต่อนะครับ ดังนั้นเราก็ยังคงจะต้อง search ค้นหาราคาหุ้นที่มัน down ลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมันดีดกลับขึ้นมาเหมือนกับ Snake เหมือนกับสบายอะไรพวกนี้นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังไว้ก่อนท่านก็ลองพิจารณาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อใจหรืออย่าเพิ่ง ทำตามใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดว่าท่านคือมันต้องใช้เวลาในการพิจารณาแต่ละแต่ละหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำกำไรไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับท่านจะต้องมี ความคิดเล็กคิดน้อยต้องมองให้รอบด้านนะครับ ถึงจะทำกำไรได้ทันทีนะครับก็ด้วยความห่วงใยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา โดยการเริ่มต้นค่ามีค่าใช้จ่าย สามสิบห้า บาทผ่านทาง YouTube เท่านั้นนะครับซึ่ง ทำไมถึงต้องผ่าน YouTube เพราะ YouTube นั้นเขาจะเก็บความลับทุกสิ่งทุกอย่างของท่านไว้ เก็บหมายเลขบัญชีของท่านไว้ทางแอดมินก็จะไม่ทราบนะครับท่านก็ โอนเงินผ่านธุรกรรมผ่าน YouTube มันจะ มันจะปลอดภัยที่สุดนะครับเขาจะ ไม่ว่าจะเป็น เบอร์มือถือหรือหมายเลขบัตรบัญชีอะไรของท่านชื่อของท่านเนี่ย ทุกคนจะไม่รู้นะครับยกเว้น YouTube จะรู้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ให้ให้มัน หลอกเสียเสียเงินเสียทองไปนะครับเพราะเราป้องกันด้วย YouTube เขาเขา ทางด้าน Privacy เขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับเราก็ให้ความไว้ใจไว้ให้ความไว้วางใจกับ YouTube นะครับเพราะฉะนั้น ผ่าน YouTube โอนผ่าน YouTube จะจะดีที่สุดและปลอดภัยต่อท่านนักลงทุนที่สุดนะครับ ก็ฝากท่านไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.